พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 12 มกราคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณอีนิต อาดา งิโนมูจินิ ดาเอสซาลาม เทนซาเนีย ในหัวข้อเรื่องทรงฟื้นกำลังใหม่ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 107 ข้อ 33 ถึง 37 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 107 ข้อ 33 พระองค์ทรงเปลี่ยนแม่น้ำให้เป็นถิ่นทุรกันดาร น้ำพุให้เป็นดินแห้งผาก คุณอีนิต อาดา งิโนมูจินิ เป็นพยานว่า
วันหนึ่ง ดิฉันมองข้ามเนินเขาและเห็นไร่ข้าวโพด ดิฉันสงสัยว่าเหตุใดจึงทำสวนในที่ร้อน มีทราย และแห้งแล้งเช่นนี้ ดิฉันรู้สึกประหลาดใจที่พื้นที่ที่เกือบจะเป็นทะเลทรายเช่นนี้ กลับมีพื้นที่ที่ทำการเกษตร จากนั้นดิฉันก็ได้รู้ว่าบรรดาเกษตรกรที่นี่ได้ขุดบ่อน้ำเพื่อรดน้ำในไร่ของตน เพื่อที่พวกเขาจะได้ปลูกข้าวโพด และได้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อดิฉันดูเหมือนติดอยู่ในสถานการณ์ที่แห้งแล้งและยากลำบาก พระเจ้าทรงช่วยให้น้ำผุดขึ้นมา และทำให้ดิฉันมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง บ่อยครั้ง เมื่อเรารู้สึกเหมือนกำลังอาศัยอยู่ในทะเลทราย ความต้องการของเรามีมากมายล้นหลาม เมื่องานของเราดูเหมือนจะไม่เกิดผลดี เราก็รู้สึกไร้ชีวิตชีวา แห้งแล้ง ไร้ผล แต่พระเจ้าทรงฤทธานุภาพ และเต็มใจที่จะให้น้ำไหล ท่ามกลางทะเลทรายของเราเพื่อให้เกิดชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ และผลผลิต แม้ว่าจะไม่มีความหวังก็ตาม ดังนั้น ขอให้เราได้รับกำลังใจจากพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีต่อเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงฟื้นคืนชีวิต ในที่ซึ่งดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อซาบซึ้งในพระเจ้าผู้ทรงฟื้นกำลังใหม่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสร้างทุ่งนาอันอุดมสมบูรณ์ จากสถานการณ์ความแห้งแล้งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ